โอ้รถสิบล้อหลายจ้ะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ขับรถไปกุสุมานไปส่งลูกชายก่อนนะคะ วันนี้พ่วงล้อมาด้วย แล้วก็ แล้วก็มีของใส่เยอะเนาะเราก็เลยใช้ ล้อพ่วงนะคะ วันนี้ถ้าใช้รถคันใหญ่อ่ะ มันถือกล้องก็ไม่ได้อะไรมันลำบากนะคะ ก็เลยแบบนี้ดีกว่า แต่งตัวอย่างเท่นะแต่พ่วงล้อ เป็นยัง ดูนะคะ ชายสวัสดีหน่อย ครับ โอ้ยลูกก็เป็นใจนั่นกับเขาเนาะ จ่ายเงินก่อนจอดตรงนี้นะลูกเดินไปเอานะคะ กี่บาทไปเนี่ย ฮะ เอาอันนี้ก่อน เอา ไป ตั้งใจเรียนล่ะ เงา อันนี้ศาสตร์คุณตาวิเชียรแล้วก็หมอนนะคะแล้วก็จะไปซื้อต่ออีกนะคะ เอาข้ามไฟแดงนี่เลยอ่ะ ข้ามไฟแดงไปนะคะ พวกเราเอ้า จะบอกเด้อเราค่อยเสียอีก ต่อไฟแดงเขาก่อน รถเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้โห รถเราเท่กว่าใครนะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ เราไม่ไปกับเขานะเราจะโค้งมาทางนี้นะคะ เราต้องเลี่ยงเมืองนะเพราะว่ารถเราต่าง รถเรารถคันใหญ่ น้ำมันก็จะหมดนะคะตอนนี้ดูค่ะ น้ำมันเหลือน้อยเดียวแล้ว อ้อมไปนะคะแล้วก็ ซอดฝั่งนี้นะ นี่นะคะไปซื้อร้านนี้วันนี้ก็จะไปซื้อที่นอนนะคะให้คุณตาวิเชียรใหม่นะ เดี๋ยวจอดรถไว้แถวนี้นะคะเรามีรถพ่วงมาด้วย <laughs> โอ้ยเนาะเพื่อหน้าทาแต่นอกคอย นะไม่ต้องคิดมากนะคะเราไม่ได้ทำอะไรผิด ขี่รถแบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ล้อแบนนะบอก จอดไปนี่นะ เดี๋ยวไปซื้อของก่อน เพิ่มเติมนะคะ สีไหนดีเนาะค่ะ มาดามที่ว่าสีเหลืองน่าจะโอเคกว่านะ สีเหลืองนี่ถ้ามันเปื้อนมันอะไรเราจะเห็นหมดใช่ไหมคะแต่ถ้าสีดำมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย สีเหลืองเนาะ เลือกให้คุณตาวิเชียรนะคะ ก็ อ่า นะคะ ที่นอนนี้อยู่ที่ราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ หมอน เรามีแล้วเสื่อเรามีแล้วนะคะ นี่ก็ กราบขอบคุณอาม่าและครอบครัวมากๆนะคะที่เมตตาคุณ คุณตาวิเชียรนะคะมาดามก็ซื้อตามจุดประสงค์นะคะเห็นนะคะ สีเหลืองเนาะหรือไงดีเนาะเบิ่งก่อน ต้องเช็คดีๆนะคะ โอเค สี่ร้อยยี่สิบบาท ผ้าห่มห้าร้อยกว่าบาท ถ้าสีชมพู หรือจะเอาสีชมพูดีเนาะ สีเหลืองเดี๋ยวดูสีชมพูก่อนดีกว่า หรือว่าจะเอาสีชมพูดี สีชมพูนะ โอ้ยเนาะ มันมีสองสีที่เราอยากจะเลือกก็คือสีชมพูกับสีเหลืองอ่ะ อันนี้มีแมวด้วยแมวน่ารักน่ารัก เจ้าสีชมพูดี ลายใจเนาะบัตร ดูก่อนนะคะ ราคาเท่ากัน หรือเปล่า อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบเท่ากัน สีอะไรดีสีเหลืองเนาะ โอเค นี่อยู่แค่นี้นะคะ แล้วอะไรอีกเนาะ แล้วสีเหลืองนะคะนี่ค่ะ ไปจ่ายตังค์ก่อน ดูค่ะล้อโน่นค่ะ <laughs> ใส่ล้อมา นี่นะคะบินออกมาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ พนักงานเอามาส่งนะคะ นั่นแหละใส่ล้อเลยค่ะ เราลดแบบสมถะสุดสมถะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้กองตก ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปบ้านคุณตาวิเชียรต่อนะคะ เผื่อจะเลี้ยวนะคะ รถเรานี่เผื่อจะเลี้ยวออกนะ โอ้ ไม่ได้นะคะ การทำดีไม่ต้องอายใครนะคะ เราทำด้วยใจ ไม่ต้องอายใครทั้งนั้นค่ะ เขาขี่รถเก๋งรถกระบะรถอะไร เราเนี่ยแหละพ่วงล้อนะคะ หาที่ผูกอ่ะ ที่ผูกเตรียมพร้อมตลอดเวลานะคะ ได้ของครบ แล้วทีนี้ก็จะไปซื้อกับข้าวให้แกก่อนนะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกัน วันนี้ไม่มีผู้ช่วยวันนี้นะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวกัน โอ้ย ลืมซื้อ ลืมซื้อถังนะคะ โอ้ยเนาะ ลืมถังเลย ต้องกลับไปซื้อถังก่อนนะคะ โอ้ยคอยไหม ถังเราจะไปซื้อร้านโน้นกันเนาะ ถังที่ใส่เอ่อ กับข้าวนะคะ ลืมเลยนะคะ โอ้ยเนาะ จะซื้อร้านนี้แล้วร้านไหนดีเนาะบาทนี่ เดี๋ยวไปหาจอดที่โน้นก่อนนะคะ ตอนนี้ ลืมซื้อถังนะคะทุกคนต้องซื้อถังก่อน โอ้ยเนาะ อืมว่าแล้วลืมซื้ออะไร อืม เดี๋ยวไปซื้อถังก่อน ลืมจนได้นะคะ ลืมแล้วก็จอดแถวนี้ก่อน นี่ที่จอดนะคะ ที่จอดเยอะแยะ ร้านนี้แหละเราไปซื้อถังให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีขโมยใครขโมยรถ ของเราอยู่แล้ว นี่นะคะเอาสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกันเนาะ เจ็ดสิบห้าลิตรอะ อันนี้เก้าสิบลิตร มันวัดตรงไหนอะ ความสูงใช่ไหม ความสูงเราไม่จำกัดนะ เราไม่ไม่เน้นความสูงนะคะ อันนี้สูงไป อันนี้เจ็ดสิบเนี่ย เจ็ดสิบความสูงนะคะ โอเคนะคะ ไม่ลืมเลยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ได้แล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ใช่ไหม ราคาเท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบ นี่อันนี้ ร้อยสามสิบห้า โอ้ ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ โอเคค่ะ